แรงงานการันตี หนึ่ง มกราคม หกแปด ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในทุกๆวัน นโยบายการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท กระทรวงแรงงานแย้ม หนึ่ง มกราคม สองห้าหกแปด ตั้งเป้าหมายปรับขึ้นแน่นอน หากไม่มีอะไรมาสะดุด หลังพิพัฒน์เตรียมชงรายชื่อบอร์ดไตรภาคีเข้าครม.ก่อนนัดประชุมภายในเดือนธันวาคม หกเจ็ด แหล่งข่าวจากกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงนโยบายการขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำหรือค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวัน ตามนโยบายรัฐบาลว่า กระทรวงแรงงานพร้อมผลักดันการปรับขึ้น สี่ร้อย บาทต่อวันทั่วประเทศ ให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด เพื่อเป็นหนึ่งในของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ใช้แรงงาน เนื่องจากในขณะนี้ในขั้นตอนการดำเนินงานมีความชัดเจนแล้ว โดยเฉพาะการจัดตั้งคณะกรรมการค่าจ้างหรือบอร์ดไตรภาคีชุดใหม่ ทั้งนี้ในการจัดตั้งคณะกรรมการค่าจ้างชุดใหม่เพื่อทดแทนชุดเดิมนั้น กระทรวงแรงงานได้ข้อสรุปจะเสนอรายชื่อผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการฝ่ายรัฐสองคนที่ว่างอยู่ให้กับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกเจ็ด โดยในส่วนของกรรมการที่เป็นอดีตผู้บริหารของธนาคารแห่งประเทศไทย กระทรวงแรงงานจะแก้ปัญหาด้วยการส่งกรรมการฝ่ายรัฐเป็นผู้แทนจากกระทรวงการคลังไปแทน ทั้งนี้หากที่ประชุมครม.เห็นชอบรายชื่อคณะกรรมการทั้งสองคนที่กระทรวงแรงงานเสนอในขั้นตอนต่อไป คณะกรรมการค่าจ้างจะเริ่มต้นนัดประชุมกันที่นัดแรกอย่างรวดเร็วที่สุด คือในเดือนธันวาคม หกเจ็ด และจะเร่งสรุปรายละเอียดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของคณะอนุกรรมการค่าจ้างจังหวัดที่เสนอมา โดยตั้งเป้าหมายการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างหรือค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวัน ภายในวันขึ้นปีใหม่ หกแปด ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้รับรายละเอียดทั้งหมดแล้ว และจะเสนอที่ประชุมครม.ได้ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ เพื่อเร่งประชุมคณะกรรมการไตรภาคี ภายในเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แต่คาดว่าการประชุมอาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปภายในเดือนในการประชุมครั้งแรก และอาจต้องมีการนัดประชุมอีกครั้งในเดือนเดียวกัน เพื่อสรุปรายละเอียด หากเป็นไปตามเป้าหมายในช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนธันวาคม คงจะสรุปเสร็จ และขึ้นค่าแรงขั้นต่ำรอบใหม่ จะมีผลทันทีวันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ทั้งนี้มีรายงานข่าวจากกระทรวงการคลังแจ้งว่าในโควต้าคณะกรรมการบอร์ดไตรภาคีของกระทรวงการคลังนั้น จะส่งรองปลัดกระทรวงการคลังคือนายอัครรุต สนธิยานนท์ ส่วนอีกหนึ่งคนกระทรวงแรงงานจะแจ้งว่าได้ส่งชื่ออธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานไปเป็นกรรมการฝ่ายรัฐเพื่อเข้าไปทำงานร่วมกับคณะกรรมการนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างต่อไป ค่ะนี่ก็เป็นการอัปเดตนะคะเกี่ยวกับข่าวการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของพี่น้องชาวแรงงานไทยนะคะ หากท่านไหนต้องการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ